สวัสดีสวัสดี สวัสดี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 ท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่น ROV ที่ไม่ได้เล่นมาห่างหายไปนานนะครับ เดี๋ยวทำไมเป็นนี้ นี่เราจะมาไต่ rank ขึ้นเดย์ Commander กันนะครับผม ไม่รู้ challenge จบยังวะเนี่ย กดเล่นเลย
แต่กูเลือกเลนกลางมาได้ควาย
เฮ้ยเดี๋ยวใจ
อย่ามั่วเลนครับ
เย็นครับใจเย็นครับพี่ แม่นตัวอะไรดีวะเนี่ย อยู่ดีก็มีคอนเทนต์ เมดเหรอไม่มีเป็นอะไร ขอฟอเรนฟอเรนฟอเรนเพื่อนฟอเรน อย่าเมินเราเย้ เฮ้ยอย่าเลือกเลเตอร์นะเว้ย ไม่ชอบเลยนะอย่าเลือกมา ทางที่ดีสุดคือทางไม่แก้ทางอะ ทางตรงก็ได้ทางที่ดีสุดอะ ลาดยางก็ได้ เพราะว่าสำคัญนะ ทางที่ดีคือทางลาดยางมีตัวใหม่เข้ามา แล้วครับพี่ผมเพิ่งเอ้ามันมีเหรอ มีตัวใหม่แล้วครับผมเพิ่งหันเลยผมเพิ่งได้เล่น ตัวอะไรตัวใหม่ <laughs> มองวีล่าคือตัวใหม่วะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าผมก็ช่วงแรกผมก็งงเหมือนกันนะตัวละครตัวไหนวะผมลืมตัวแบบไอ้เหี้ย นึกว่าตัวละครตัวใหม่ โอ้ยถ้าไม่มีอะไรจะตัดเข้าในคลิปเลยนะโอ้โหเจอเด็กตาด้วยมาจากแผ่นไหนมาเพื่อนเอามาแก้ทางผมไปเนี่ย น่าจะมาแก้ทางผมนะ ถ้าพี่เทอย่าเปแล้วกันเชดเค โอ้โห ชื่ออย่างโหดเลยเดี๋ยวเจอแรดเรานะแรดเราแบบตึงจัดเลยอะ โอ้เข้ามาในเกมแล้วนะทุกคนเราจะอัพ skill แรกก่อนนะ เราต้องไปเลนไหนกันเนี่ย ใช่ป่ะเลนบนใช่ป่ะ หรือเลนล่าง เลนบนแหละเห็นลาไม่เดินไปเลนล่างละ ไม่ได้เล่นนานเชียวนั่นลำเนี่ย ไม่ได้เล่น rank เลย rank ยังคงอยู่ diamond เช่นเคย เรามีซันนิดฟาร์มนะครับ เฮ้ยเชี่ยเด็กเจดิต้า มาดิมาดิโอ้ โอ้แมน เป็นไงดิดูเลือดไปดิ ก็แทงดูเลือดอะนะก็ ไม่เท่าไหร่ ว้าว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  เฮ้ยเราจะเวล2ก่อนมาผมว่าเรามีโอกาส first blood นะ เขากลับไปเอาเลือดผมไม่รู้ว่าเราจะ first blood ได้เปล่า สอง เขาจะมาลาดมังกรเราแน่ ไม่เป็นไรอะ โอ้โหผมนี่แบบ ตอนม.2 กับหัดลำกระบี่มาแบบสุดๆติ่งเลย ไม่มีทางแพ้อยู่แล้วครับผม โอ้โหโอ้ยลำแหลกๆเลย <laughs> ไม่รู้มันเกี่ยวอะไรเนี่ยลำกระบี่กับลำฟอเรนนะฮะ ตายแล้วเนี่ย ไม่ไหวกับผมนะ โอ้โหโคตรตึง ตึงอย่าว่าผมโปรแล้วกันแค่นี้ แค่นี้แหละ เขา buff แดงยังเนี่ยเอ้ายังไม่ถึงเหรอ อ๋อเขาเริ่ม buff แดงก่อนแล้วค่อยไป buff ฟ้า เป็นไงวะเพื่อน โอเค ต้องไปช่วยเพื่อนนะ รู้สึกว่าเลนกลางเยอะเหลือเกินเนี่ยเอ้ยได้นะ เข้าไป last shot อย่างสวยงาม มีตัวไหนจะหลุดมาไหมไม่มีนะครับ ไปเอาเด็กตาเหมือนเดิมเฮ้ยกคลิปกลางไอ้คลิปบนผมเสียตัวหนึ่งแน่วะ เฮ้ย เจาะเจาะเจาะ อีกแล้วเหรอ อะไรจ๊ะกดฟาร์มเสร็จแล้วทำไมจ๊ะเอามันพี่แรดโอ้โห หมัดคุณธรรมจริงนะครับ โอ้ย เฮ้ยแหลกแหลกแหลกเครื่องร้อนด้วยดิ เล่นรู้สึกแบบ มัน60 fps ก็จริงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน ไม่ smooth นะเครื่องร้อนมากตอนนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้โหลวนละ ไปหมดละ เยสเค เยส เยสเคเกินปุยมุ้ย เกินไปนะครับพี่ชายเดี๋ยว ทำประโยชน์ต่อทีมนะครับตีมังกรนะครับไอตี dark โอ้โหผมหลงอะไรวะเนี่ย ป่าไม่เอาเราก็จะเอานะครับ ไปแล้ว คีย์บอร์ดเราเชียร์แล้วตายไปตัวนึงเลย โอ้ สวยเอาเรื่องนะลาวิวเราเนี่ย เอาเรื่องเอาเรื่อง อ้าวเด็กหลง เอ้าผมมาแล้วตะกดอันติอุ้ยเชี่ยผมจะตายอ่ะ เกือบตายแล้ว เฮ้ย ตึงปุยมุ้ย เกินไปนะครับสานิมาดูเราด้วยเพื่อน เอาป่ะเอาป่ะ น่าจะถอยนะ เฮ้ยเกินไปไหมเพื่อนใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันไปนึง โอ้โห ทีมเราโหดนะ โหดเกินนะครับทุกคน เฮ้ยเงินนำไปตั้ง 2,000 แล้วทีมเรา โอ้ ใช่วุ่นวายมากๆเลย เฮ้ยมาอยู่นี่ได้ไง support วะเนี่ย มั่วเลยนะโดนด่านะ บอกทีนี้เอ้ยเอ้ย เอาดีเอาดีต่อให้หมด ต่อให้หมดไม่สน ไม่สนอะไรทั้งสิ้น สนละ มาดีมาดีพี่แรดก็มา โอ้พี่แรด มัดแรกก็ไปละ ผมนี่ก็ลำม่วนจัดเลย ไม่ได้ลำนานไง มันว้าวกลับบ้านพี่แรดเอามันดิ โอ้โหมาขายอะไรตรงนี้วะ <laughs> เฮ้ยพี่แรดร้านผมพี่ ได้ยินแหละได้ยินแหละ ชัดขนาดนั้นอ่ะ เฮ้ยโอ้โหลำ สงสารมาก ลำสู้ชีวิตจัด มาดิ เฮ้ยเฮ้ยสวยสวย ตายนะ สวย โอ้จะตายละอุ้ย มีตายเกิด ไม่เช็คดีๆเอาเพื่อนโอ้โหลำแบบกำหมัดอะ ไม่ไหวจริง ไปแล้ว บัตเตอร์ไฟลังเลแล้วก็จะตายในไม่ช้า เหือ สลับเพื่อนสลับสลับ ไม่พิมพ์นะจะโชว์อีโก้ด้วยกันไม่พิมพ์นะแล้วก็จะแบบไปแย่งเลนแบบนี้เลย <laughs> อย่างแรกเราต้องตี คีฟก่อนนะ แล้วเราจะมาแย่งเลนแบบ200คิวอะ เราจะโชว์กันไม่พิมพ์ <laughs> แล้วเพื่อนก็จะพิมพ์ด่า เฮ้ยเพื่อนอย่าแย่ง โอ้โหเพื่อน โอ้เพื่อนเพื่อน toxic มาก เราจะมาดักปลาเอานะครับดูดิซานี่ยังดักเลยเฮ้ยนกร้องอะไรวะเนี่ย อัดคลิปอยู่ เอาวิชานี้โชว์เก่านะครับ เอาอันพี่ สวยพี่ เดี๋ยวผมจะรอดักกัน มาดิมาดิมาดิอ๋อ ไอ้นี่ไม่ไหวไอ้นี่ไม่ไหวกับผม เกือบละอ้าวกดตายเกิดแล้ว เห็นไหมเห็นไหม แล้วก็จะไม่มีใครไปการเรียนบนเร็วก็จะแตกนะครับโอ้โห200คิวไง ดูดิดูดิทุกคน200คิวเกิน เดี๋ยวผมรอดักนะ แล้วป้อมเราก็จะแตกนะตูมเฮ้ยบัตเตอร์ไฟรู้ได้ไงโปรปะเนี่ย โปโอ้โหทุกคน ใจเย็นใจเย็นพี่ชาย มาดิโอ้โหเกินไปไหม เมื่อกี้ตีพี่ผอมนะแบบผมปาโดนไปข้างเอลเลยอะ โอ้เสียงโอ้โหรถ เลยเชื่อนะ ใจเย็นพี่ชาย เป็นไงทฤษฎีแย่งไปเลนไง อย่าไปนำไปใช้นะโดนด่านะผมบอกไว้ตรงนี้ มันต้องพิมพ์บอกก่อนเนี่ยเพราะว่าถ้าไม่สื่อสารเพื่อนก็จะไม่รู้นะ โอ้ลำแบบกระจิกกระจ่อยมากเลย บางทีเราต้องสื่อเอ้ยมาคนเดียว ไม่เปล่าเปลี่ยวหัวใจแล้วไง ให้เราเข้าไปหัวใจไหมเฮ้ย ว้าว มาเยอะแล้วไงวะเพื่อน มาเยอะแล้วไงวะ โอ้โหอันตีลงไปที ตายนะ มาเยอะแล้วไงวะเนี่ย มาเยอะแล้วไงวะเนี่ย โอ้พี่แลนมาแล้ว เริ่ม top form ครับทุกคน เฮ้ยลำอะไรวะเนี่ย ลุยแล้วนะ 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 จ้วงเขาให้ เอาเล่นยังในป้อมเลยอะฮะ
Nice.
หายไปไหนเพื่อนหนี ไม่เนียน โอ้ เริ่มเต้นรำกันเถอะ อะไรครับคุณลาวิว โอ้โหเก็บไป3ละ มาอีกได้เป้าอีกได้4โอ้4ข้างบน ตายไป4แล้วทีมพ่อ โอ้แหลกทุกคนไม่รู้ว่ามันขึ้นไหมแต่ว่า ไม่ว่า FPS มันจะไม่ลดแต่ผมว่าผมรู้สึกแหลก โทรศัพท์ผมนี่มันหลอกจริงๆนะโทรศัพท์ผมนี่มันเจ้าเล่ห์นะ เฮ้ยเชี่ยละ อ้าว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 ทำอะไรทำอะไรหรอ เอาเฮ้ยชิบหายแล้ว ทำอะไรหรอ เฮ้ยอย่าอันนี้เลือดน้อยอันนี้ไม่สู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 ้ไม่มีอันจี ไม่มีอันจีนี่ เอาดิโอ้โหเชี่ยก่อเกิน กูติด หมดเลยโอ้โหกูแตกเอ้า ไอยอนยังรอดอยู่พี่ยอน ยอนมันยังรอดได้ไงวะเนี่ย ยอนนี่มันแมวก้าวชีวิตจริงๆ โอ้โห จะจบเลยเหรอเพื่อนเรายังไม่เกิดเลยเพื่อนขอไปยืนแอคหน่อยสักทีนึงก็ยังดีเพื่อนเอาละครับฝั่งเขามาแบบ4คนไอ้มา4คนจังหวะนี้หายหมดพี่แรดรอดหรือไม่นี้ พี่แรดไม่รอดเอาครับลาวิวไม่สนยิงป้อมอย่างเดียว ลาวิวไม่สนลาวิวไม่สน ยังไงวัตไฟไปวัตไฟตาย อ้าวเด็กต้าไปแล้วก็ย้อนมาสู้ พี่ลาวิวเก็บหมดพี่ลาวิวตึง ตึงจัดเลยพี่ลาวิว กดแข่งไปทีนึง ยังไง เหนื่อยละคนภาคเหนื่อย แล้วก็เตยโอ้โหตายทั้งทีม เชียร์ให้ทีมตัวเองตายก็มาวะ <laughs> ยังไงวะเนี่ย โอเคเราจะจบแบบ จบป้อมแบบมีสุภาพสมาคารวะที่สุด จักรวาลนะอุ้ยแหลกมากดูดิ FPS ตก50เลย เฮ้ยโอ้โหแหลกอ่ะ จะร้องไห้แล้วนะ เฮ้ย แหลก พี่ยอน ไม่ใช่พี่ยอนพี่ลาส ลาส ธรรมกอส ต้องเอาจริงสักหน่อยละ เฮ้ยหนีไปไหนหมด เฮ้ยมันไล่อ่ะมันไล่เตี๋ยวเซียนเหรอ เอ้าตีมี่ ตีหมี ทีหมี ทีหมีไม่มีเพื่อนแล้วยังไงวะ โอ้โห ตุยตามระเบียบนะ Ultimate ยูมังกรซอโอ้โหการ์ตูนก็มา โอ้โห double kill อ่ะทุกคน เอส เอสที่แปลว่าเป็นคู่แข่งกับโคกอะนะไม่ใช่มันเกี่ยวไม่เกี่ยวละ สวย แอซิดก็ยังดีแหละ โอ้ยจบละ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับคิดยังไงบ้างสำหรับการพากย์ครั้งนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์เยอะๆเลยแล้วก็แชร์แล้วก็ ถ้าเห็นกดไลค์ถึง5ไลค์นะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ นะครับผม